เดี๋ยวก็กลับมาเดี๋ยวก็คัมแบ็กโชว์อยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับโอ้โหเป๊ป กวาร์ดิโอล่าบอกว่าไม่มีปัญหาที่คนหลายคนกังขาโอกาสที่แมนซิตี้จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้อีกนะครับ ล่าสุดครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือหัวใสของแมนซิตี้เนี่ยชี้ว่าคนอยากเห็นแมนซิตี้พบกับความล้มเหลวมากยิ่งขึ้นหลังกวาดแชมป์มามากมายแต่ก็ไม่มีปัญหาที่จะแสดงให้เห็นอีกครั้งว่าพวกเขาจะคัมแบ็กกลับมาแมนซิตี้เนี่ยจะกลับมาลงสนามเจอกับเอเวอร์ตันในคืนวันพุธนะครับหลังเพิ่งผ่านการคว้าแชมป์สโมสรโลกที่ซาอุดิอาระเบียและกลายเป็นแชมป์รายการที่ 5 ของพวกเขาในปี 2023 แล้วแมนซิตี้หาชัยชนะเจอแค่นัดเดียวจาก 6 เกมหลังสุดในลีกนะครับจนถึงตอนนี้หลุดไปรั้งอันดับ 5 ยังไงก็ตามเป๊ป กวาร์ดิโอล่าส่ายหัวและบอกว่าผมพร้อมแสดงให้เห็นว่าจะต้องพบกับอะไรเมื่อกังขากับทีมที่กวาดแชมป์มา 5 สมัยจาก 6 ปีหลังสุดเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าให้สัมภาษณ์ว่า วงการนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละพอคุณไม่ได้แชมป์คุณก็ไม่มีค่าอะไรนับเป็นศูนย์แล้วคุณกวาดแชมป์มากเท่าไหร่พวกเขาก็จะยิ่งอยากให้คุณล้มเหลวมากยิ่งขึ้นแต่สิ่งที่เราคว้ามาได้แชมป์ต่างๆเป็นเรื่องอันไม่น่าเชื่อพอคุณไม่ชนะก็จะเกิดข้อกังขาขึ้นมาแต่นั่นคือสิ่งที่ดีเป็นเรื่องที่โอเคกังขาได้อีกแล้วเราจะได้เห็นกันว่ามันจะเป็นยังไงเราเล่นได้ใกล้เคียงกับระดับอันดีที่สุดที่เราเล่นตลอด 8 ปีที่ผ่านมาแต่เราเอาชนะไม่ได้เลยกลายเป็นวิกฤตเป็นหายนะ อันนี้คือสิ่งที่เป๊ปพูดก่อนนะครับ แมนซิตี้เนี่ยคว้าแชมป์สโมสรโลกไปแล้วทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าผ่านการคว้าแชมป์กับแมนซิตี้มาทุกรายการตลอดช่วงเวลา 7 ปีครึ่งกับสโมสรนะครับเป๊ปในวัย 52 ปีเขามีสัญญากับแมนซิตี้ไปจนถึงปี 2025 และยืนยันว่ายังมีแรงจูงใจที่จะกวาดแชมป์ต่อไปครับเป๊ปทิ้งท้ายบอกว่า เราพยายามกันอีกครั้งนักเตะสอนเราและสอนผมเราก็พยายามผลักดันพวกเขานักกีฬาที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะลืมความสำเร็จไปอย่างไวที่สุดเท่าที่ทำได้มันมีการแข่งขันรออยู่ข้างหน้าและคุณต้องลุยอีกครั้งความพอใจในสิ่งที่เราทำได้นั้นจะยังคงอยู่แต่เราจะต้องการคว้าแชมป์กันอีกครั้งอันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้สัมภาษณ์บอกว่าหลายคนกังขาไม่มีปัญหากังขาต่อไปเดี๋ยวแมนซิตี้ก็จะกลับมาคัมแบ็กโชว์ให้ดูว่าเป็นยังไงถ้าคุณมาดูถูกทีมที่กวาดแชมป์มาตลอดเนี่ยแล้วมาดูว่าจะกลับมาได้ไหมนะหลายคนกังขาว่าในฤดูกาลนี้แมนซิตี้เนี่ยจะคว้าแชมป์ได้หรือเปล่านะเพราะว่าฟอร์มรูดลงไปเยอะเหมือนกันเป๊ปบอกว่าไม่มีปัญหาเดี๋ยวกลับมาโชว์ให้ดูนะครับเดี๋ยวกลับมาคัมแบ็กจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมโอ้โหต้องมาตามกันว่าจะฟื้นไม่ฟื้นนะสำหรับแมนซิตี้ในลีกนะครับ